สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษค่ะ เรามาดูกันว่า กลางเดือน ตุลาคมแล้วนะคะ ก็เลยกลางเดือนมานิดๆแล้วละ เรามาดูซิว่า ชาวราศีเมษอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังกำลังได้รับข่าวดีอะไร ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีเมษหล่นมาแล้วนะคะ The Wheel of Fortune ใบแรกเลย นี่คือพลังงานหมายเลข สิบ เรื่องราวบางอย่างที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ บอกได้เลย เพราะว่า The Wheel of Fortune เกิดขึ้นมันเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โชคชะตาพลิกเปลี่ยนนะคะ ดวงชะตาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้สิ่งที่มุ่งหวัง ได้สิ่งที่รอคอย ได้สิ่งที่ตั้งใจ ทีนี้ล่ะ ในตอนนี้เวลานี้มันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณ energy ของคุณ พุ่งนะคะ ขึ้นสู่แรงดึงดูดที่สูงมากๆของชีวิต คุณอยู่ในระหว่างกลางนะคะ การตัดสินใจอันยิ่งใหญ่ คุณอยู่ในระหว่างกลาง การที่จะได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณมาก คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณ ที่คุณปรารถนาและรอคอยอะไรที่ทำไว้กำลังส่งผลให้กับคุณ นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณขยันมาก่อนหน้านี้ ทำเงินทำงานกำลังสร้างกำลังเก็บ มีผลกำไร แล้วก็กำลังที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ได้ผลกำไรได้เงินปันผลได้สิ่งสิ่งนั้นมา กำลังที่จะได้เป็นจังหวะช่วงดีที่เป็นขาขึ้นของชีวิตที่คุณจะได้ สิ่งของชิ้นใหญ่นะคะ ได้บ้านได้รถได้เงินก้อนใหญ่มาเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จชีวิตกำลังเกิดการพุ่งทะยานอย่างไม่น่าเชื่อ พลิกเปลี่ยนนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นแรงผลักดัน energy ของชาวราศีเมษมากๆ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามีพลังในใจตัวเอง มีพลังมีแรงบันดาลใจ มีสิ่งเป้าหมายที่อยากที่จะทำต้องลุย ถ้าสมมติว่าคุณมีพลังคุณมี energy บางอย่างที่จะไปให้ได้ที่จะยังไงฉันก็จะรู้สึกว่ามันกระตือรือร้นเหลือเกินนะคะ รู้สึกว่าอยากจะทำงานเหลือเกิน รู้สึกว่ามีพลังเหลือเกิน รู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยนะคะ มันไม่เหนื่อย มันเร่งสปีดตัวเองเหลือเกิน ตอนนี้แสดงว่าคุณรู้สึกถูกทางแล้ว คุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณมันฟูมากๆ มันเป็นแรงผลักดันให้คุณจะได้จับสิ่งนั้นจริงๆ จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จจริงๆ เพราะฉะนั้น ตั้งใจ ตั้งมั่น และเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณจะเกิดการเติบโตการขยับขยาย แล้วก็ความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะนี่คือ energy ของคุณ Energy ของคุณที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ Energy ของคุณที่บอกให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังเป็น แรงดึงดูดอันมหาศาลมากๆที่คุณจะได้ทำคุณอยู่เหนือนะคะ พลังงานอันยิ่งใหญ่มากๆ คุณกำลังเปลี่ยนเลเวลของตัวเอง คุณกำลังมีชีวิตใหม่ คุณกำลังมีสิ่งใหม่ๆในชีวิต คุณกำลังที่จะได้ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มากๆ จะมีโอกาสใหญ่เข้ามาหาคุณ จะมีโอกาสทำเงินทำงานที่มากขึ้น เติบโตมากขึ้นประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณต้องเตรียมรับมือกับตัวเอง เตรียมรับมือกับพลังงานที่ที่เป็นแรงปะทะมาหาคุณ แล้วสิ่งสิ่งนี้บอกได้เลยค่ะว่าถ้าคุณตัดสินใจจะลงมือและจะทำทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ตัดสินใจ และจะทำให้คุณยิ่ง เก็บเกี่ยวนะคะ ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองไปในวันข้างหน้ามากๆเลย นี่คือ energy ของคุณชาวราศีเมษ สวยงามมากๆค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้จะได้สิ่งที่คุณรอคอยมานาน นะคะ ถ้า เริ่มต้นวางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ ทุกอย่างมันกำลังพุ่งสูงมากนะคะกับกราฟชีวิตของคุณเลยทีเดียว และถ้ารู้สึกว่าคุณกำลังเพิ่งเริ่มเพิ่งลุย ลุยเต็มที่เลย เป็นช่วงจังหวะ มากๆเลยที่คุณกำลังที่จะได้เติบโตนะคะ เรียกได้ว่าสมหวังดังดั่งใจปรารถนา กับสิ่งที่ที่รอ ได้ของชิ้นใหญ่ได้รถคันใหม่หรือว่าได้รถได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากๆ พลังงานชาวราศีเมษสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่น่าเชื่อ Queen of Pentacles นั่นก็คือราชินีเหรียญแห่งความร่ำรวยนะคะ คุณกำลังร่ำรวย คุณกำลังที่จะได้ คือคุณมีความสุขอะคุณรู้ว่าคุณจะได้อะไร คุณรู้ว่าคุณจะเปลี่ยนฐานะตัวเอง คุณกำลังที่ได้เงินได้บ้านได้รถได้อสังหาได้หน้าที่การงานได้ได้สิ่งที่มุ่งหวังอะค่ะ ได้จับเงินก้อนใหญ่ได้ประสบความสำเร็จ คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขในตัวเอง นี่คือสัญญาณของคุณ สัญญาณแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มากๆ คุณรอนะคะ ถ้าคุณจริงๆราชินีเหรียญคือการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง การเก็บออม การประหยัด การเอาเงินไปลงทุนกับอะไรบางอย่าง แต่การลงทุนนั้นต้องเป็นการลงทุนที่ดี และเป็นการลงทุนที่ถูกต้อง เช่นคุณอาจจะมีเงินเย็นบางอย่างไปลง หุ้น ดี ซี เอ ในธนาคารแอปธนาคารแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณกำลังที่รู้สึกว่าได้เงินมาอยากที่จะเอาไปโปะรถหรือว่าเอาไปใช้หนี้ คือเรียกได้ว่าสินทรัพย์อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเงินก้อนใหญ่ ฟื้นฟูนะคะ การเงินการงานหรือว่าฟื้นฟู ความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกได้ว่าโห ร่ำรวยเลยทีเดียวนะ เตรียมเป็นเศรษฐีรับทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นยิ้มหวานเลยทีเดียวนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ คุณรู้ว่าคุณจะได้อะไร เพราะคุณรู้ในสิ่งที่คุณทำชาวราศีเมษ คุณมีพลังงานแห่งความเป็นผู้นำ อยู่แล้ว คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าหยุดอย่ายอมแพ้นะคะ คุณกำลังได้ สิ่งที่คุณรอคอย Four of Cups ความอดทน ความมุ่งมั่น คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอะถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกเบื่อบ้าง รู้สึกเหนื่อยบ้าง รู้สึกเมื่อไหร่จะถึงวันนั้นสักทีเหมือนตั้งหน้าตั้งตารอ แต่ความอดทนของคุณนั้นจะคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริงๆ และมันคุ้มค่ามันภาคภูมิใจมากๆกับสิ่งที่ได้รับนะคะ อดใจรอหน่อยอีกนิดหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะไปได้ด้วยดี แต่ต้อง คลายตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้คุณ รู้สึกว่าเดิมๆ ซ้ำๆ เบื่อๆหน่อยในช่วงนี้ แต่ก็อย่าลืมที่จะหาเวลาที่จะ แบ่งปันความสุขบางสิ่งให้กับตัวเอง support ตัวเองนะคะ หรือว่า หากำลังใจใหม่ๆ หาพลังหา passion ให้กับตัวเองนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเองค่ะ ชาวราศีเมษ Ace of Wands เตรียมรับเรื่องราวข่าวดีของคุณอย่างไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือรวดเร็วความรวดเร็วบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบ มหัศจรรย์หรือว่าปาฏิหาริย์ความรวดเร็วนะคะ ความพุ่งทะยานบางสิ่งบางอย่างกำลังพุ่งมาหาคุณข่าวดีมากๆในเรื่องของบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอคอยอดใจรอใจเย็นๆชิลๆสบายๆแต่พอมันประสบความสำเร็จหรือว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีมันจะรวดเร็วมากๆเพราะฉะนั้นตื่นตัวนี่คือ Ace of Wands แปดไม้เท้าแปดไม้เท้าแห่งความสำเร็จการพุ่งทะยานการเติบโตค่ะเรียกได้ว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันจะเป็นกราฟชีวิตของคุณที่สูงขึ้นมากเลย นะคะอะไรที่รู้สึกว่ารอคอยมานานแสนนานจะได้รับคำตอบอะไรที่รู้สึกว่าทำมานานแสนนานแล้วหรือว่าทำมาสักระยะสักพักนึงแล้วหรือว่าช่วงช่วงในช่วงนี้คุณรู้สึกว่า speed ตัวเองมากๆหรือว่ามีพลังอย่างที่บอกไปคุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันกำลังไปได้ดีนะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายเรื่องของธุรกิจหรือว่าคุณกำลังที่จะเอ๊ะเบื่อเบื่อกับอะไรบางอย่างหรือว่าคุณจะเริ่มต้นคิดวางแผนที่จะทำอะไรกับ กับหน้าที่การงานหรือว่าอยากที่จะมีงานเสริมก็มีอยากที่จะทำธุรกิจต่อยอดในเรื่องของธุรกิจถ้ามีเงินอยู่แล้วก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันถ้าคุณอดทนศึกษาเรียนรู้กับสิ่งนั้นๆแต่สิ่งนั้นๆต้องมาจากสิ่งที่จับต้องได้จริงๆนะคะต้องจับต้องได้จริงๆต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจริงๆนะถึงจะได้สิ่งสิ่งนั้นมานี่คือข่าวดีมากๆเลยนะคะที่จะพุ่งทะยานมาหาคุณชาวราศีเมษ คุณกำลังได้รับข่าวดีอย่างไม่น่าเชื่อจะมีข่าวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เรื่องของการเงินล้วนๆเลยนะคะนี่คือ กรี๊ดค่ะชาวราศีเมษรับทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะผลกำไรเงินที่เข้ามานะคุณจะได้การ จะได้รับการ offer ได้รับของขวัญได้รับโบนัสได้มีโอกาสที่คุณจะได้ลงทุนต่อยอดหรือว่าจะมีใครเข้ามาหยิบยื่นโอกาสอะไรแบบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณหรือคุณกำลังที่จะได้รับทรัพย์ได้มีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตบางสิ่งบางอย่างมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือมีเงินไหลมาเทมามีโอกาสที่จะได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณฝัน เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนตอนนี้ของคุณเริ่มต้นที่จะสตาร์ทแล้ว คุณเริ่มต้นแล้วไปอย่างเต็มที่เลย ชีวิตคือการเรียนรู้นะคะ และการเรียนรู้และการมีความรู้ทำให้คุณได้เติบโต คุณมีความรู้ มากเท่าไหร่ คุณจะมีเงินมากเท่านั้น แต่คุณก็ต้องสร้างและต้องทำด้วยเช่นกัน นี่คือหนึ่งเหรียญแห่งการเงินที่จะได้จับความฝันของคุณ ที่จะกลายเป็นจริง ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง คุณกำลังได้หยิบจับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยมากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษ สวยงามมากๆ อดทน อดใจรอหน่อย Seven of Pentacles หรือว่าเจ็ดเหรียญ แล้วก็สามดาบ ขอขยายสามดาบ สี่ไม้เท้า The Hierophant คุณกำลังเติบโตมากๆ เก้าถ้วย เกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณจงเชื่อมั่นและมั่นใจและตั้งใจ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โอกาสเล็กๆน้อยๆจะเข้ามาให้คุณให้คุณได้หยิบจับทำเงินทำงาน และจะทำให้คุณได้เติบโตมั่งคั่งร่ำรวย เปลี่ยนฐานะคุณนี่คือ energy ของคุณ คุณอดทน คุณเชื่อมั่น คุณสร้างตัวเอง คุณกำลังปลูกเงินอันยิ่งใหญ่มากๆ คุณกำลังที่จะได้บ่มเพาะชีวิตของตัวคุณเองให้ไต่ระดับความสำเร็จไปสู่ความยิ่งใหญ่ สี่ไม้เท้าการเฉลิมฉลอง อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องราวของความวิตกกังวล ความเจ็บเสียใจหรืออะไรบางสิ่งมันกำลังถูกเยียวยา มันกำลังถูกฮิวและจงตระหนักนะคะ กับตัวเองให้มากๆเลย ตระหนักเคารพและให้เกียรติตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังได้รับเกียรติมากๆ กับสิ่งที่รอคอย คุณกำลังได้เฉลิมฉลองความสุขเรื่องราวสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้ สุขสมหวังนะคะ กับความรักที่เป็นความรักครั้งใหม่ หรือว่าได้ปรับความเข้าใจกับคนรักที่กลับมานะคะ บางอย่างอาจจะหวนกลับมาในความรักความสัมพันธ์ หรือคุณที่ หรือคุณจะได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับงาน หน้าที่การงานนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่รู้สึกว่าไม่เคยได้รับ ก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตหรือว่าการได้เข้าสู่การพบเจอพบรักออกเดทกับใคร หรือว่าการได้มั่นหมาย Nine of Cups เก้าถ้วย ด้านหลังเป็นราชา ถ้วย นะคะ จะมีใครเข้ามาออกเดทกับคุณ จะมีใครเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่กับคุณ หนึ่งถ้วย คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ด้วยค่ะ ชาวราศีเมษ คุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ของชีวิต คุณกำลังได้ตระหนักตื่นรู้กับความเข้าใจ ยิ่งโสดนะ ก็ยิ่งไต่ระดับความร่ำรวย หรือว่ายิ่งไต่ระดับการได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ถ้าคุณโสดอยู่ตอนนี้ และคุณโฟกัสการงานการเงิน คุณกำลังที่จะได้สู่เข้า ก้าวเข้าสู่ความสงบสงบของชีวิต ก้าวเข้าสู่ความเข้มแข็งของชีวิต เช่น อาจจะรู้สึกว่า มั่นใจมากขึ้นกับการที่ได้มีความโสดและมีความสุขได้ตระหนักถึงเรื่องสุขภาพ อาจจะเล่นโยคะหรือว่าการพัฒนาตัวเองในระดับจิตวิญญาณ หรือว่าในระดับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้เข้าสู่มองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตทำให้คุณได้มีมุมมองใหม่ๆไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะคะ ให้ได้เปลี่ยนพลังงานบางสิ่งบางอย่างไปสู่ก้าวก้าวสู่ความสำเร็จที่มีความสุขอย่างยั่งยืนจริงๆ ความสุขสงบสุขสบายใจแล้วก็สุขสบายกาย เรียกได้ว่าชาวราศีเมษบางท่านเป็นแบบนั้น และในเรื่องราวของความรักคุณกำลังได้ออกเดทกับคนใหม่นะคะ ความรักใหม่ที่จะเข้ามาและความรักที่รู้สึกว่า มีปัญหามีประเด็นก็รู้สึกว่าจะได้เคลียร์ได้คลี่คลายนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่นั่นเอง แต่อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วย นี่คือพลังงานชาวราศีเมษสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มีใครกำลังกลับเข้ามาในความรักนะคะ เป็นความรักที่รอคอยเป็นในเรื่องของ ดี วาย นั่นก็คือโชคชะตากำลังนำพาให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน หรือว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์เรื่องราวบางเรื่องกำลังที่จะกลับเข้ามาทำให้คุณได้ตัดสินใจแก้ไข แล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินผู้คนหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากทำหรือว่าเหตุการณ์เดิมๆหรือว่าย้อนกลับมาให้คุณได้เริ่มต้นทำแก้ไขกับสิ่งสิ่งนั้นเพื่ออนาคตกับความสำเร็จอันยั่งยืนในอนาคตอีก อันไกลนะคะ สวยงามมากๆ ชาวราศีเมษ Meditation bring answer ใจเย็นๆค่ะ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับคุณ เชื่อใน intuition ของคุณนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จ แรงดึงดูดพลังงานแห่งจักรวาล ถ้าคุณท้อ ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียใจหรือว่าคิดมากอะไร คุณลองมองขึ้นไปบนฟ้า รู้สึกทะลุไปยังนอกโลก มีจักรวาลมีดวงดาวมากมายเลยนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ชาวราศีเมษ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ